สวัสดีครับกับผมครูโป๊บจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยนะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ อย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้เองครับ เรียกว่า CAPO นะครับ จะใช้สำหรับในการกดสาย นะครับก็จะมีลักษณะ ที่เป็นยางนุ่มๆนะครับ ก็จะมีวิธีในการใช้ ก็คือลักษณะ เอาไว้หนีบนั่นเองนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือการ ใช้ทดคีย์นั่นเอง อย่างสมมุติผมเล่น คอร์ดชุดหนึ่งผมจะเล่นยกตัวอย่างมาคอร์ดชุดหนึ่งก่อนก็จะเป็น เห็นไหมครับ อย่างสมมุติผมขยับมาอีก ช่องที่สอง เสียงก็จะ ต่ำสิเสียงจะต่ำเพราะว่าเมื่อกี้เสียงสูงนะครับ เสียงก็จะต่ำลงก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ เราได้ยินเสียงกับเมื่อกี้ ก็คือเสียงจะแตกต่างกันเลย อย่างสมมติ เราเล่นเพลงที่ผมไม่ได้ใช้คาโป้นะครับ เพลงที่มีเสียงปกติประมาณนี้ก่อน สมมติ ผู้หญิงที่จะร้องเสียงสูงนะครับเพราะว่าผู้หญิงบางคนส่วนใหญ่จะร้อง คีย์ที่มันต่ำไม่ได้เราก็จะใช้ เป็นการขยับสายเข้ามานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับเสียงก็จะแตกต่าง กันเลยนะครับ หรือเราจะขยับ ขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจนกว่าเราจะหาคีย์ที่ร้อง สำหรับผู้หญิงที่ร้องได้สบาย สะดวกนะครับประโยชน์ของมันเบื้องต้นก็จะเป็น ประมาณนี้นะในลักษณะ ของการใช้งานนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับเจ้าอุปกรณ์ นี่ที่เรียกว่า CAPO นะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องลองฝึกฝนกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ